สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ Content Creator ประจำช่อง YouTube หมอหมาหมอแมวค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะคะ หมออยากจะขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามให้กับช่อง YouTube หมอหมาหมอแมวของหมอทำให้ตอนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะยังคงติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากจะขอโทษกับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหมอไม่มีเวลาในการที่จะลงคลิปหรือว่าแม้แต่ตอบคอมเมนต์ของผู้ติดตามเลย เพราะว่า หมอมีธุรกิจส่วนตัวที่ตอนนี้ค่อนข้างจะยุ่งมากนะคะ แล้วก็ดูแลคนเดียว ก็เลยทำให้เวลาในการที่จะมาทำคลิปให้พวกท่านหรือตอบคอมเมนต์ของพวกท่านเนี่ยน้อยลงมากๆ แต่หลังจากนี้ก็พยายามจะหาเวลามาตอบทุกๆท่านมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่ comeback มาลงคลิปในรอบประมาณ แปด เดือนนะคะ ก็เอาใจคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวหน้าสั้นกันสักนิดนึงนะคะ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าน้องหมาน้องแมวที่หน้าสั้นเนี่ยเขามีโรคหรือว่าความผิดปกติอะไรที่ต้องเฝ้าระวังบ้าง ถ้าใครอยากรู้แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของโรคแล้วก็ความผิดปกตินะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่ากลุ่มของน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยเขามีการแบ่งกันยังไงนะคะ ว่าหมาสายพันธุ์ไหนหน้าสั้นนะคะ แล้วเขาแบ่งจากอะไรนะคะ หลักๆแล้วนะคะ น้องหมาพันธุ์หน้าสั้นหน้ายาวหน้าปานกลางเนี่ยเขาแบ่งตั้งแต่ โครงสร้างของหัวกะโหลกแล้วนะคะ โดยแบ่งได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นน้องหมาพันธุ์หน้ายาวนะคะ เรียกว่า Dolichocephalic Dog นะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีช่วงปากแล้วก็โพรงจมูกเนี่ยที่ยาวนะคะ แล้วก็เรียวจะเป็นกลุ่มของ Sighthound นะคะ ได้แก่บอซอย เกรฮาว Italian Greyhound Whippet อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของน้องหมาหน้ายาว ส่วนน้องหมาหน้าปานกลางน่ะก็เรียกว่า Mesocephalic Dog นะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเจอได้ค่อนข้างเยอะนะคะ เจอทั่วไปหมาไทยหลังอาน หมาบางแก้ว Golden Retriever มีช่วงของช่องปากแล้วก็ตัวของโพรงจมูกเนี่ย ปานกลางขนาดความยาวเนี่ยใกล้เคียงกับตัวส่วนด้านหลังของหัวกะโหลกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราจะโฟกัสมากๆในวันนี้ก็คือตัว Brachycephalic Dog หรือว่าน้องหมาพันธุ์หน้าสั้นนั่นเองนะคะ ก็คือน้องหมาที่มีช่วงปากแล้วก็โพรงจมูกเนี่ยสั้นมากๆนะคะ แล้วก็มีความกว้าง หรือที่เรียกว่าหน้าแบนนั่นเองนะคะ อย่าโกรธกันก็มี สาม ประเภทตามนี้นะคะ โดยกลุ่มอาการความผิดปกตินะคะ ในน้องหมาพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยถึงกับ เรียกเป็นกลุ่มอาการเรียกเป็นชื่อโรคเลยว่า Brachycephalic Disease นะคะ หรือว่า หนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะมีการระบุละเอียดลงไปนะคะว่าเป็น Brachycephalic Respiratory Disease Brachycephalic Airway Obstruction ซึ่งมันจะ เฉพาะหรือว่าสโคปไปในส่วนของทางเดินหายใจเป็นหลักเลยค่ะ โดยอาการในกลุ่มนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะพบได้เยอะที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของ stenosis nare หรือรูจมูกตีบแคบนั่นเองนะคะ ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าตัวของขนาดของ อาชิ้นอวัยวะใน บนใบหน้าแล้วก็ในร่างกายของน้องหมาพันธุ์หน้าสั้น แม้แต่ พื้นที่ผิวของผิวหนังเนี่ยของน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยตามจริงแล้วมันมีขนาดใกล้เคียงกับของน้องหมาพันธุ์หน้ายาวปกติเลย แต่พอหัวกะโหลกหรือโครงสร้างของกระดูกของเขาเนี่ยมันหดสั้นลงนะคะ มันก็เลยทำให้อวัยวะพวกนี้มันเหมือนจะมารวมกันนะคะ ก็เลยทำให้น้องหมาหน้าสั้นนะคะที่มีขนาดของจมูกปกติเนี่ย แต่พอมันถูกดันแล้วก็แบนไปตามกะโหลก ก็เลยทำให้รูจมูกมันมาชนกันแล้วก็ตีบแคบนะคะ แม้แต่ผิวหนังที่ปกคลุมร่างกายเนี่ย คือถ้าเกิดน้องหมาหน้ายาวปานกลางหรือหน้ายาวมากมันก็จะตึงไปตามปกติ พอน้องหมาหน้าสั้นมันก็เลยหดลงทำให้ตัวของผิวหนังเนี่ยมันมีการย่นนะคะไปตามตัวของน้องหมาหน้าสั้น โดยรูจมูกตีบแคบเนี่ยเป็นประการด่านแรกเลยนะคะที่ทำให้น้องหมาหน้าสั้นหายใจยากนะคะ ต้องหายใจกระชั้นกระชั้นถี่ๆแล้วก็จะทำให้อากาศที่เข้าไปผ่านตัวของแผ่นกรอง ที่จะมีการปรับทั้งอุณหภูมิความชื้นเพื่อที่จะเข้าไปสู่ทางเดินหายใจที่ลึกขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีการ เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหรือความชื้นที่ดีพอนะคะ ก็จะทำให้น้องหมาหน้าสั้นเนี่ยต้องหายใจลึกๆ หายใจบ่อยๆ ใช้แรงในการหายใจมากนะคะ ส่วนที่สองนะคะที่เป็นความผิดปกติที่เราเจอมากๆในน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยก็คือ elongate soft palate หรือว่าเพดานอ่อนที่ยาวไปปิดฝาปิดกล่องเสียงนั่นเองนะคะ โดยเพดานอ่อนเนี่ยขนาดจริงๆแล้วมันก็ต้องเท่ากับในน้องหมาพันธุ์หน้าปานกลางปกติ แต่ด้วยความที่มันโดนหดสั้นลงไปตามกะโหลก มันก็เลยดันยาวไปปิด ไอ้เจ้าฝาปิดกล่องเสียง และทำให้น้องหมาหน้าสั้นมีลักษณะเฉพาะก็คือกรน ตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่ได้นอนหลับก็ตามนะคะ หายใจธรรมดาก็กรนก็เพราะไอ้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ส่วนที่สามที่เราจะเจอได้บ้างนะคะ เรียกว่า hypoplastic trachea หรือว่าตัวของขนาดหลอดลมเนี่ยมันเล็กกว่าปกตินะคะ อันนี้อาจจะเจอได้เยอะในสายพันธุ์ของ English Bulldog นะคะ แล้วก็ตัวของความผิดปกติอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับกล่องเสียง แล้วก็พวกหลอดลมนะคะ ที่อาจจะมีการตีบ หรือตัวของถุงในหลอดลม มีการพลิกกลับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาวะที่ตามมาจากการที่น้องหมาหน้าสั้นที่มีโครงสร้างรูจมูกตีบเพดานอ่อนยาว หลอดลมเล็กต้องใช้แรงในการหายใจมาก ก็เลยไปทำให้หลอดลมมันตีบ แล้วก็ไปทำให้ตัวของถุงที่มันอยู่ในกล่องเสียงเนี่ยมันมีการพลิก ซึ่งก็จะยิ่งขัดขวางนะคะทำให้อากาศมันเข้าถึงปอดได้ยากขึ้นค่ะ นอกจากความผิดปกติที่เจอในทางเดินหายใจนะคะ ก็ยังมีความผิดปกติอื่นๆของน้องหมาหน้าสั้นอีก ได้แก่ปัญหาของเรื่องโรคตานะคะ เนื่องจากน้องหมาหน้าสั้นจะเบ้าตาตื้นนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้หลับตาเนี่ยไม่ค่อยสนิทนะคะ แล้วก็จะเจอปัญหาตาแห้งได้ง่ายนะคะ โดยที่น้องหมาหน้าสั้นหลายๆตัวเนี่ย เจ้าของอาจจะสังเกตเห็นว่า ผิวของกระจกตาบางส่วนโดยเฉพาะตรงส่วนกลางของตาเนี่ยจะดำกว่าปกติ อันเนี้ยมันก็เกิดจากการที่มีการตาแห้งตาอักเสบ แล้วก็มีการสะสมของเม็ดสี ก็เลยทำให้ตาส่วนนั้นไม่ค่อยใสนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวรอยย่นที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณใบหน้าถ้ามันใกล้ตามากๆ บางทีมันเสียดสี มันก็อาจจะทำให้กระจกตาเป็นแผล เราอาจจะต้องมีการผ่าตัดเพื่อที่จะ ดึงส่วนของผิวหนังเนี่ยให้มันตึงขึ้น หรือว่าตัดแต่งผิวหนังบางส่วนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเจอปัญหาคลอดยากด้วยนะคะ เนื่องจากเชิงกรานของแม่เนี่ย ก็เป็นเชิงกรานที่ไซส์ใกล้เคียงกับน้องหมาปกติ แต่หัวกะโหลกของลูกเนี่ยแหละที่ใหญ่กว่าปกตินะคะ ก็ทำให้น้องหมาหน้าสั้นเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องผ่าคลอดนะคะ รวมไปถึงปัญหาอีกอันนึงที่พบได้นะคะ ก็คือน้องหมาหน้าสั้นที่หายใจยากหายใจลำบากเนี่ยไม่เว้นแม้กระทั่งตอนกิน ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องกินเร็วนะคะ แล้วก็ บางทีเนี่ยการที่เขามีแรงในการหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ยมันไปทำให้หูรูดของหลอดอาหารเนี่ยมันไม่ดี ก็เลยทำให้น้องหมาหน้าสั้นเกิดอาการขย้อนหรือว่าคล้ายๆที่ในคนเป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเจอได้นะคะ ก็คือภาวะของ ตัวหมอนรองกระดูกผิดปกตินะคะ น้องหมาหน้าสั้นอาจจะมี ตัวกระดูกสันหลังที่มีการงอกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะคะ อาจจะพบว่ามีกระดูกสันหลังบางส่วนที่งอกเป็นรูปลิ่ม แล้วก็ทำให้มีปัญหาของหมอนรองกระดูกผิดปกติ และเจอปัญหาขาหลังอ่อนแรงหรืออัมพาตที่ขาหลังได้ค่ะ เมื่อเราได้ทราบแล้วนะคะว่าน้องหมาพันธุ์หน้าสั้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีโรคจากความผิดปกติของโครงสร้างกายวิภาคของร่างกายเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะ เราจะต้องมีวิธีการดูแลน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยแตกต่างจากน้องหมาทั่วไป พันธุ์ที่ปกตินะคะ ได้แก่ หนึ่ง ก็คือการจัดสภาพแวดล้อมนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ น้องหมาหน้าสั้นเนี่ยค่อนข้างจะระบายอากาศยากอย่างที่บอกนะคะ หายใจเข้าออกยังยากเลย ก็เลยระบายอากาศได้ยากนะคะ ดังนั้นเขาควรจะอยู่ในที่ที่ค่อนข้างจะเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะพาเขาไปออกกำลังกายนะคะ ก็ควรจะออกในช่วงเวลาเช้าหรือว่าเย็นนะคะ ที่อากาศไม่ร้อนมาก แล้วก็ควรที่จะเลือกการออกกำลังกายที่ไม่เหนื่อยมาก มีการพักบ่อยๆ มีคนดูแลใกล้ชิดนะคะ แล้วก็มีเตรียมน้ำเตรียมอะไรไปให้เขาได้ ได้กินทันท่วงทีถ้าเกิดว่าเขาเหนื่อยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะ เพราะว่าถ้าน้องหมาหน้าสั้นอ้วนนะคะ ก็จะยิ่งทำให้มีการระบายอากาศในร่างกายได้ยากขึ้นไปอีกนะคะ เนื่องจากว่าชั้นไขมันมันก็จะกักเก็บความร้อนทำให้ระบายความร้อนได้ยากนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวที่มากเนี่ยมันก็จะทำให้ข้อต่อของน้องหมาหน้าสั้นเนี่ยที่มีโครงสร้างกายวิภาคแตกต่างจากหมาทั่วไปเนี่ย ต้องรับน้ำหนักเยอะแล้วก็ผิดปกติได้นะคะ รวมไปถึงถ้าเรารู้ว่าเขามักจะคลอดยากนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะผสมพันธุ์หรือว่าบรีดเขาเนี่ยก็ควรที่จะมีการปรึกษาคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ มีการวางแผนว่า ประเมินวันคลอดนะคะ หรืออาจจะต้องมีการเตรียมฝากครรภ์เพื่อที่จะผ่าตัดผ่าคลอดไว้แต่เนิ่นๆนะคะ นอกจากนี้ความผิดปกติบางอย่างสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการศัลยกรรมหรือว่าการผ่าตัดนะคะ ได้แก่เรื่องของรูจมูกตีบแคบนะคะ แล้วก็ตัวของเพดานอ่อนที่ยาว สามารถที่จะผ่าตัดแก้ไขได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้การใช้ชีวิตแล้วก็คุณภาพชีวิตของน้องหมาตัวนั้นๆเนี่ยดีขึ้นนะคะ ลดเสียงกรนนะคะ ไม่ต้องหายใจแรงนะคะ แล้วก็ไม่หอบเหนื่อยมากเวลาที่ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าเจ้าของน้องหมาหน้าสั้นจะชอบกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว แล้วก็ผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกหมอฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หมอฝากกดไลค์กดแชร์ไปได้นะคะสำหรับวันนี้หมอไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปหน้าคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย